อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวได้รับความนิยมและผู้คนมักที่จะเดินทางมาสถานที่ดังกล่าวนี้เนาะก็โดยเฉพาะแม่นบูรากูสองนั่นเองเนาะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวค่อนข้างว่าจะมักพบเห็นมีนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาโดยเฉพาะแม่นชาวต่างชาติเนาะเพิ่นจะมาอาบแดดอ่ามาเฮ็ดกิจกรรมอ่าร่วมกันแบบนี้เนาะส่วนหลายเราก็เห็นเพิ่นมาเป็นลักษณะคือเป็นกลุ่มนั่นเองเนาะหลายคนนั่นเองนอกจากนี้ก็จะมาลิ่นน้ำเนาะมาโดดน้ำสำหรับอยู่สถานที่ดังกล่าวนี้เพิ่นก็จะมีจุดให้เราลิ่นน้ำโดยเฉพาะเลยก็คือจุดบริเวณนี้เนาะนี่ก็มีทางลอยน้ำแล้วก็มีทางนั่งอยู่อ่างน้ำแบบนี้เป็นน้ำธรรมชาติเนาะที่ออกมาตั้งแต่บริเวณทางด้านในของพูนเลยเนาะทางทางด้านนั้นที่ไหลออกมาเนาะเราก็มาใส่นี่ถึงว่าฝนจะตกส่ำใดเนาะน้ำที่ไหลออกมานี่แม่นเป็นน้ำที่เขียวใสแบบนี้แหละทุกท่านนี่คือภาพบรรยากาศแบบนี้อันนี้ก็ถือได้ว่านักท่องเที่ยวที่เพิ่นเดินทางมาเนาะออกมาจากตัวเมืองมหาบุรกูสองนี่ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณจักยี่สิบสี่นาทีเนาะระยะทางปะก็ประมาณสิบปลายหลักนั่นเองเนาะเข้ามาฮอดสถานที่ดังกล่าวนี่ก็จะมาเจอกายบุรกูอ่าหนึ่งมาเนาะหรือว่าถ้ำปูคาอ่าถ้ำปูคำนั่นเองกายมาอีกเนาะนี่คือภาพบรรยากาศเป็นมื้อวันเสาร์เนาะอ่าท้ายเดือนพอดีเนาะของเดือนมิถุนายนนั่นเองหลากหลายเลยทุกท่านคิดว่าจะบ่ได้เห็นนักท่องเที่ยวที่มาหลายไปเนาะเพราะว่าข้าพเจ้าเข้าไปในตัวเมืองบ่เห็นที่เอิ้นว่าเห็นผู้คนเนาะแต่ออกมาในพื้นที่ที่เอิ้นว่าจุดสถานที่ท่องเที่ยวก็จึงเห็นเนาะมีหลากหลายเลยสำหรับผู้คนเนาะที่เพิ่นมาเที่ยวในสถานที่ดังกล่าวนี้นี่เนาะมีทั้งนักท่องเที่ยวภายในแล้วก็ต่างประเทศเนาะต่างแต่ว่าในระยะนี้เป็นฤดูฝนอาจจะมียุงเราก็ต้องหาแนวมากันเอาไว้เอาไว้เนาะกิจกรรมลิ้นบานเนาะเป็นเดินที่เฉพาะเลยให้เฉพาะเลยเนาะตากแดดประมาณนี้ลิ้นน้ำน้ำเย็นเย็น <laughs> ข้าพเจ้าเคยเนาะเคยลงลิ้นนี่น้ำเย็นเย็นจุดนี้ถ้าว่าท่านใดเนาะได้เคยมาก็จะได้รู้ดีเนาะว่าบรรยากาศแล้วก็อยู่ในนี้หันมันคักมันจะมีหนึ่ง สอง สามเนาะสามจะติดกันกับถ้ำแบบนี้ทุกคนสำหรับบูรากูสามนั่นอาจจะยับขึ้นเหนือออกออกไปจากนี้เนาะประมาณหนึ่งนั่นเองเนาะเขาก็จะเห็นจุดที่เอิ้นว่าเป็นอ่างน้ำเนาะแล้วก็ให้เขาดินน้ำแบบนี้ได้คือกันเนาะสำหรับสามนั่นสำหรับอยู่นี่เนาะก็จะมีเป็นเอิ้นว่าร้านอาหารเนาะให้บริการอ่าเกี่ยวกับเครื่องดื่มอิหยังต่างๆแล้วก็จะมีตู้ให้มีบริเวณ เป็นน้ำสองเส้นเนาะที่เข้ามาประจบกันเฮ็ดให้จุดที่มี น้ำขุ่นกับน้ำใสเนาะ บริเวณนี้เป็นเดิน ขึ้นมาอีกแล้ว ต้องเข้าใจเนาะว่าการที่เรามาเที่ยวในระยะนี้มันก็จะเป็นประมาณนี้แหละทุกท่าน เดี๋ยวจะพาทุกท่านมาชม จุดบรรยากาศอ้อมรอบเนาะแถวนี้ สถานที่นี้ข้าพเจ้าเคยมาตั้งแต่ปีสองพัน ยี่สิบสองเนาะในตอนนั้นนั่นเพิ่นกำลังมีการบูรณะคืน จนมาฮอดปัจจุบันนี้ปีสองพันยี่สิบสี่ สถานที่ดังกล่าวก็ได้มีการปรับปรุงขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ เห็นมีสาย ซิปไลน์เนาะ จะมีบริการซิปไลน์เนาะในพื้นที่ดังกล่าวนี่ น้ำใสๆเนาะ มักอันเดียวก็คือน้ำนี่แหละทุกท่านเนาะน้ำที่ได้ออกมาจากธรรมชาติโดยตรงเลยสำหรับบรรยากาศอยู่นี่เหมาะเนาะแก่การที่เราจะมาเที่ยวเป็นครอบครัว เอ่อมาเที่ยวชม ความสวยงามของธรรมชาติเนาะ บ้านเราส่วนหลายก็จะเน้นหนักในเรื่องของธรรมชาตินี่แหละเนาะในการจะดึงดูดนักท่องเที่ยวอย่างต่างๆเนาะเอา เป็นจุดขายของบ้านเรา หลายๆสถานที่คันเว้าเรื่องสถานที่เที่ยววังเวียง ก็มีหลากหลายแล้วจุด หลักๆเลยก็จะแม่นเป็นผจญภัย จั่งซี้มีผจญภัยปีนหน้าผาปีนขึ้นชมถ้ำต่างๆเนาะขึ้นชมหน้าผาต่างๆ ถ้ำปูคำถ้ำ อันนั้นไปเนาะ อีกจุดหนึ่งนี่นะที่เพิ่นกำลังสร้างอยู่ ทางด้านนี้ก็จะเป็นอ่างน้ำคือกันเอามาฝากกับด้านนี้ เป็นสวนขนาดกว้างเลยเนาะ พู้นกำลังพัฒนา เอางามเนาะหากว่าท่านใดได้มีโอกาสได้เดินทางมา สี่โมงแลงสี่โมงเช้าละ นักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยกันกลับ กันแน่แล้วเนาะ มีเป็นสะพาน มีขัวไม้ตัวอีกนิดหนึ่ง ใครผู้ใดมักในเรื่องของการเล่นกิจกรรม มีขัวไม้นี่ เคยอ่ามีกลุ่มที่เอิ้นว่านักศึกษาเนาะนักเรียนที่เขาจะมาทัศนะมาจัดกิจกรรมอยู่นี่ก็มีเช่นกันได้ บรรยากาศความสวยงามเนาะ การตกแต่งภายโดยรวมเนาะภายในสถานที่ท่องเที่ยวนี่ก็ถือได้ว่าโอเคได้ แล้วก็กว้างขวางดี มีหลายโซนมีหลายมุมมองให้เราได้เที่ยวกัน เด็กน้อยนี่พอได้อยู่นะคันว่าเป็นผู้ใหญ่นี่มีหวังตกแล้วเด้อเนาะ แต่ยังได้อยู่นะน้ำหนักยังพอได้อยู่ จุด เรียกว่าจุดบริการในจุดนี้ ก็จะมี ในที่เรียกว่ากวาดปี้ นี่คืออยู่ในส่วนของ อันนี้จะเป็นอีกสายน้ำหนึ่งเนาะทุกท่านที่ ไหลมาตาก ฝากอากาศให้น้องๆที่เข้ามาด้านนี้ เนาะ อ่าถ้าว่าเขาสั่งอาหารเนี่ยต่างๆเราก็จะมาตั้งแต่ในเรือนครัวทางด้านนอกเพื่อเรื่องอาหารและเครื่องดื่มเพราะว่าจุดนี้จะจะจัดให้เป็นจุดเรียกว่า บ่อนเที่ยวนั่นเองเนาะ ไป พาทุกท่านมาเบิ่งมาเบิ่งทางด้านนี้ ข้ามน้ำกันดู เป็นสีมังขนาดได้เนาะทุกคนสบายสบาย ง่ายๆ น้ำมันก็จะขุ่นแบบนี้เลยเนาะทุกท่านถ้าว่าน้ำที่เป็นสายห้วย ที่มา จะต่างจากน้ำที่ออกมาจากถ้ำเลย มันจะเป็นน้ำอีกสายหนึ่งไหลมาออกมาประจบกันอย่างนี้เลย อันนี้ก็คือบรรยากาศเนาะอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมอยู่ในเมือง วังเวียงนี่ก็คือ เป็นบูรากู นั่นเองเนาะบูรากูสอง ใกล้ๆกันกับหนึ่ง หนึ่ง สองแล้วก็สาม ออกมาทางด้านนี้เลยเนาะ อืม คำคมก็มาแล้วบัดนี้เนาะ มุมนี้เราก็จะเห็นแบบว่ากว้างๆหน่อยๆเนาะ เออ เห็นบรรยากาศ อ่า ผู้คนที่ แท้จริงเราแนมจั่งซี้หั้น มันก็คือว่าบ่อันลึกเนาะ อ่า มันบ่สูงความหมายนะทุกท่านเนาะ แต่แท้จริงอะบัดเวลาเราขึ้นไปถึงแล้วแนมลงมาหั้นน่ะ มันเบิ่งคือสูงสูงเดะ อ่า มุมมันรู้สึกเป็นตาย้านเนาะ บางคนนี่ก็บ่กล้าโดด บิดก็บ่กล้าโดดคือกันเนาะ แต่ว่าได้ลองไปแล้ว เออ มันก็ธรรมดาเนาะ เพราะว่าบ่อนที่เราลิ้นหั้นน่ะ มันก็ลึกพอสมควร โอ้
นี่ผู้นี้ข้อย อั่น ผู้ข้อยทวงอยู่ อั่น อะคาเดมี ผู้ข้อยทวงว่าหุ่นเลาเป๊ะขนาด
ป๊อ ย่างมาบ่
จั่งว่าขี่รถมาติ ซั้นบ่น่าจะไวปานนี้
คันแดดออกมาอีกหน้อยหนึ่งนี่ได้เรื่องอยู่เนาะ แดดออกมาแบบว่าบรรยากาศจั่งซี้ มีแดดแรงๆอีกหน้อยหนึ่งได้เรื่องอยู่ ห้าโมงครึ่งเราก็ออก ห้าโมงปลายก็ออกจากนี้ ยามฝนตกตอนรอบแลง ทางมื่น แต่ว่าน้ำเย็นเย็นเด้อทุกท่านนี่เนาะ นี่น้ำเย็นเย็นข้าพเจ้าว่าคักดี ถึงว่าฝนตกแต่ว่าน้ำมันก็ยังใสยังลิ้นได้ตามสบายสบายอยู่เนาะ คักอยู่เด้อเนาะ นี่ลองมาทุกท่านเด้อ ถ้าว่าได้มีโอกาสได้มาลองมาสัมผัสกับมุมนี้เบิ่งเนาะ แนมไปก็จะเห็นสายพูนทางด้านนั้นเนี่ย กิจกรรมมีหลากหลายเนาะ มาเที่ยววังเวียงนี่ มาเราก็คุ้มค่าอยู่ ถ้าเว้าโดยรวมแล้วก็ได้ แล้วก็ อ่า ที่พักอิหยังต่างๆก็มีหลายราคาเนาะ พู้น อันนั้นเพิ่นก็จะปล่อยบอลลูนขึ้นเทิงเทิงแล้วนะพู้นเนาะ อ่า แนมไปมุมนั้น อื้อ มื่นตกขั้นใด
หมื่นนะ ลิ้นอยู่คันได
เจ็บเด้นั่นน่ะ
เจ็บแล้วสิขึ้นก็บ่ขึ้นสิลงก็บ่ลง
ไอ้ล่ะสิเปลี่ยนใจก็บ่ยอมเปลี่ยนใจยังคาราคาซังกับเขาเจ้าอยู่
ไปนั่งเฮ็ดหยังอยู่คันได
อ่ะโดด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 
ว่า
ไผลิอ่าลิ้นน้ำหยังบ่ถนัดก็ใส่เป็นพวกชูชีพหยังก็ดีเดะ งั้นนำ
เออก็ใส่มีไว้ก็ดีมันเซฟ คือเด็กนอกเด็กน้อย ฮะตาม
กินเบียร์บ่มีน้ำก้อนเลย
แช่อยู่เด้ น้ำแบบเย็นๆ